วงในรุ่นใหญ่คอนเฟิร์มแล้วอักษรย่อมอ พยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นนางเอก กลายเป็นข่าวใหญ่รับต้นปีเมื่อมีข่าวลือว่านางเอกซุปตาดัง อั้มพัชราภา ส่อแววเลิกไฮโซโพก โดยมีกระแสข่าวลือว่าทางด้าน อั้มพัชราภา เลิกไฮโซโพกเพราะมือที่สามแถมยังมีคำใบ้ว่ามือที่สามของไฮโซโพกนั้นเป็นคนในวงการบันเทิงที่หากเอ่ยชื่อไปต้องรู้จักเป็นอย่างแน่นอน และในเวลาต่อมาตัวแม่อย่างเต๋าทีวีพูนั้นก็ได้ใบ้แล้วอักษรย่อดาราสาวมอ ปัดผู้นางเอกดังหลังลือสนั่น อั้มพัชราภา เลิกไฮโซโพก ปรัชนี โดยเต๋าทีวีพูก็ได้โพสต์แคปชั่นต้อนรับเช้าวันนี้สั้นๆว่าใครอีกดาราสาวมอ ปัดผู้นางเอกดังคิดไม่ออกจริงๆไปค่ะ และก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์ไว้ว่าว่าเยอะยะน้องเขากลัวหลง ดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเข้าไปถามคำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะ และล่าสุดทำเอาอุทานไว้กันเลยทีเดียว เมื่อเต๋าทีวีพูคอนเฟิร์มแล้วอักษรย่อมอ พยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า เหตุเกิดจากความเหงาและความหนาวที่พาไป สรุปมอ พยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกจบข่าวค่ะ